เป็นไงวันนี้มาร่วมงานกัน Galderma
ก็ดีใจมากครับเพราะว่ายินดีมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานJourneyofGLOW ของ Galderma ก็บอกเลยว่าจากที่ก่อนขึ้นเวทีผมก็ได้ดูสภาพแวดล้อมข้างหลังนะก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆก็อยากให้ทุกคนที่อยากบำรุงผิวบำรุงผิวหน้าผิวกายหรือว่าอยากดูแลตัวเองครับก็ มาเชิญชมได้นะครับ
ปกติเราดูแลนะคะ
ยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อย
ไม่ต้องไม่ได้ได้อยู่
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นคนไม่ค่อยได้ความแบบผิวใช่ แต่ว่าหลังๆอ่ะ ช่วงหลังเลยเริ่มรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยพอเราทำงานตรงนี้มันต้องแบบ
ดูแลตัวเองมากขึ้น
โดยมีวินัยจริงๆด้วยเลยเช่นแบบว่าออกกำลังกายอย่างเงี้ยการเข้าคลินิกก็ต้องสำคัญการทาครีม แล้วก็เวลานอนด้วย จริงๆก็เลยแบบ เพิ่งมาช่วงหลังๆเนี่ย
การดูแลตัวเองเลยให้คุณหมอดูแลนี่เป็นทางเลือกหนึ่งด้วยหรือเปล่าสำหรับเรา
ให้คุณหมอใช่เป็นทางเลือกหนึ่งเพราะว่าคือสุดท้ายมันก็ถ้ามันบำรุงให้เราสดชื่นขึ้นดีขึ้นมันก็ดีเสมออยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงผิวหน้าแต่บางทีแบบ วิตามินเข้าผิวแบบนี้สุดท้ายเราก็อยากกินของที่มีวิตามินใช่ไหมการ drip เข้าไปในผิวมันก็ได้เหมือนกันแล้วสามารถให้เรา fresh ขึ้นด้วยแล้วก็ดูสดใสขึ้นอะไรก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ก็ได้ดิวฝาก Galderma เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่สนใจดูแลตัวเอง
ครับก็ฝากให้ Galderma นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งกับทุกคนนะครับก็บอกเลยว่าเฮ้ยครั้งนี้ก็เป็นแบรนด์ที่โด่งดังทั่วโลกแล้วครั้งนี้ก็มา จากที่ไทยเป็นที่แรกนะครับก็คือเป็นโอกาสที่ดีมากๆก็ใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าว่างแถวนี้อยากให้มาสนับสนุนอันนี้จริงๆผมว่ามันครบวงจรในการดูแลเรื่องผิวหน้าหรือว่าหลายอย่าง ริ้วรอยคอลลาเจนเติมเข้าไปแล้วก็มันทำให้เราแบบ เพื่อความมั่นใจของเราในการใช้ชีวิตนะครับก็ฝาก Galderma ด้วยนะครับ
เป็นไงวันนี้มาออกอีเวนต์ได้แบบว่าร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วยนานไหมที่เราแบบ
นานมาก
ที่ห่างหายจากการได้บอกว่ามีแฟนๆมาร่วมกิจกรรมด้วยเลย
อ๋อนานนานครับเพราะว่าไม่ได้ออกอีเวนต์แบบ อีเวนต์ที่เจอแฟนๆในกิจกรรมบนเวทีหรือว่าได้สามารถเจอใกล้ๆไม่ค่อยแล้ว หลังๆนะก็อาจจะมีแบบเป็นแบบทำคอนเทนต์เฉยๆซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็เอาจริงส่วนตัวคือดีใจที่มัน จัดตรงพารากอนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาพารากอนนานมากอ่ะ อันนี้ส่วนตัวเลย
ปกติคุณจะไปออกงานช็อปงานอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
จะไม่ค่อยได้เจอแฟน
แล้วผมว่าแบบ คือผมก็ไม่ค่อยมาพารากอนอะไร แล้ววันนี้ก็แบบไหนๆก็มาแล้วว่าจะแบบ คือผมมีอย่างหนึ่งที่จะซื้อคือเครื่อง P5 อะไรเงี้ย อยากซื้อ P5 ก็เลยน่าจะไปเดิน
โอ้
พอดี
มีแผนจะได้ช้อปปิ้งด้วยพอดี
ใช่ใช่ครับ
ทำงานเสร็จก็คือช็อปเลย
ใช่ใช่
เออ อ่ะเป็นไงเล่าถึงหน่อยกิจกรรมกับแฟนๆวันนี้แบบมีทายคงทายคำอะไรอย่างงี้
กิจกรรมวันนี้สนุกแบบ ไม่ คือด้วยความเป็นทายคำแต่เราไม่คิดว่ามันสนุกขนาดนี้
เออ
เพราะว่าคือด้วยความมันพูดคำ เจาะจงไม่ได้แต่ว่าคำนี้มันจะวนเวียนอยู่ในการดูแลผิวแล้วก็จะมีบางคำที่ไม่ได้เกี่ยวมาเหมือนกันแล้วแต่ว่าคือด้วยความสโคปมันกว้างอะแต่ว่า เราก็มีวิธีใบ้ที่แบบสามารถให้เขารับรู้ได้อะไรเงี้ยก็ทดสอบความสามารถประมาณหนึ่ง
เอ เรียกว่าอยากออกอีเวนท์ที่แบบเจอแฟนๆนี้ไหม
อยากนะมันเหมือนได้เติมพลังในชีวิต
ได้เติมพลัง energy เราใช่ไหม
เพราะว่าคือส่วนใหญ่ความจริงผมก็เป็นคน introvert แหละแต่ว่า รู้สึกว่า introvert มานานมากเลยครับ คืออยากออกไปเจอสังคมบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอได้ออกมาคือรู้สึกว่าแบบ ความจริงมันก็จริงๆก็ต้องเป็นมนุษย์สังคมกันนะแต่ผมก็เป็นคนแปลกอยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยก็เลย
เฮ้ยแต่ตอนนี้เพื่อน introvert เราหนีเราไปแล้วหนึ่งคนนะ
ใครอ่ะ
คุณนานี้ไง
อ้าวเอ้ยพี่อันนี้เป็น introvert อ่ะ อ๋อเหรอ
เออ เฮ้ยเราเขาไม่รู้หรอกเขา introvert อ่ะเขาดูไม่ค่อยคุยกับใคร
เอา เหรอ
เออ ยังไงซิ
แต่ก็ดู introvert อยู่นะตอนสมัยก่อน
อ่า อย่างนี้เขามี fan meet ยังไงได้ส่องไทม์ไลน์
เฮ้ยได้ไปดูผมแอบไปดูอยู่
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ความจริงเจอพี่นานี้ พี่สกายบ่อย เพราะว่าบางทีเราไปทำงานที่ตึกเขาก็ต้องซ้อมนะครับก็มีไปแอบดูโชว์เขาบ้างบอกเลยว่าโอ้โห ไม่คิดเหมือนกันนะว่าแบบ มันจะมีอะไรแปลกใหม่ท้าทายความสามารถแล้วพี่อันนี้กับพี่สกายก็ทำออกมาได้ดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปดูแต่ว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปดู
เออพรุ่งนี้ก็จะไปดูว่าจะให้กำลังใจเป็นไงบ้างหลายคนบอกว่าแบบว่านานนี้ดูแบบว่าเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สำหรับเราเลยค่ะที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาเปลี่ยนไปไง
เอาจริงๆนะครับคือผมกับพี่วินอ่ะคุยกันว่า
เออ
เพิ่งเจอกันแล้วก็คุยกันว่าความจริงอ่ะหลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมพี่อันนี้ดูน่ารักขึ้น
เออ
พูดจริงนะเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ขนาดอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนที่แบบถ่ายซีรีส์ด้วยกันหลายๆคน3-4 คนอะไรเงี้ย พี่อันนี้เป็นคนน่ารักจริงๆคือเขาจะเป็นผู้ชายเสียงพูจริงๆแต่ว่าบางคนอ่ะไม่รู้เขาคิดว่าแบบแต่งตัวใส่เสื้อหนังเขาจะเป็นคนดุหรือเปล่าแต่ว่า เขาเป็นคนแบบนี้จริงๆเราก็ยอมรับว่าเราก็ แปลกใจเหมือนกันนะช่วงที่รู้จักแรกๆว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้คนหนึ่งที่จะมีมุมน่ารักได้เยอะขนาดนี้ เรื่องจริงก็เลยตอนนี้ก็เลยไม่แปลกใจที่แฟนๆจะมองพี่
ตอนนี้เขาอยากกลับไป bad แต่ว่าเขาแบบว่าไม่มีใครมองเขา bad อีกแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าพวกผมก็มองให้
อ๋อ
ไม่ <laughs> ต้องกลัวครับ ก็มี อวยเขาทางแบดบ้างอะไรเงี้ยเวลาแบบเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตเขาจะอะไรเงี้ยเราแบบเราได้เจอกันก็ได้บอกเฮ้ยพี่ อันเนี้ยแบดนะอันนี้ก็น่ารักอะไรประมาณนี้
เออ อันในมุมมองที่เราเห็นเขาเป็นไงกับการกับสกายแบบว่ามันก็มีแบบเฮ้ยหลาย moment นะที่เป็นแฟนแอบถ่ายมาแบบคุณกับวินก็แอบสะกิดสะกิดกันตลอดเลย
อ๋อ ความจริงน่ารัก คือผมก็ไม่ได้ ยังไงดีผมไม่ได้ดูแบบ เราก็ไม่ได้ดูคู่จิ้นอะไรมาเยอะใช่ไหมแต่ว่ายอมรับว่าคู่พี่สกายพี่อันนี้น่ารัก
เออ
น่ารักแบบด้วยความมันเป็นมิตรภาพเป็นอะไรด้วยตามตัวเรื่องอะ แล้วเนื้อด้วยเรื่องมันคือสมมติก็คือเป็นวัยรุ่นมีทะเลาะกันแต่ว่าความมิตรภาพใน ความรักอย่างของเพื่อนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวซีรีส์ก็สวยงามแหละแล้วพอเป็นเคมีสองคนนี้ของเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหมันน่ารัก ก็ ในมุมของผมแล้วก็แบบหลายๆคนนะครับก็รู้สึกว่า พี่อันนี้เป็นคนที่น่าจะให้คนเห็นมากที่สุดก็อยากให้ทุกคนเห็นเพราะว่าพี่อันนี้เขาเป็นคนน่ารักจริงๆ
นี้พรุ่งนี้แบบไปเชียร์เขาคุณจะแบบเตรียมอะไรไปเชียร์เขาบ้าง
เตรียมอะไร
เราเตรียมอะไรมีแบบว่าจะแบบว่าเป็นเขาจะมีทีมสกายทีมอะไรหรือคุณจะมีทีมไหน อยู่ทีมนั้น
เราอยู่ทีมทั้งคู่สิ ก็เราก็เตรียมอะไรเตรียมคำพูดแล้วกัน
อ้าว
ให้เขามั่นใจเพราะด้วยความเราสนิทกันนะจะมีคำพูดบางชุดที่แบบผมรู้สึกว่าแบบมันทำให้เขาแบบ มั่นใจขึ้นมาได้เหมือนกันอะไร ก็น่าจะให้กำลังใจ
งั้นขอถามหน่อยซีรีส์ของเราตอนนี้เป็นยังไงแบบอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว
ก็ซีรีส์เรื่อง Leap Day ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม่ตายก็ ใกล้เสร็จแล้วเหลือไม่ถึง10 คิว ก็ยอมรับว่าเหนื่อยอยู่เรื่องนี้เพราะว่ามันก็ท้าทายความสามารถนิดนึงด้วยความมันเป็นแบบ เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง ความตายอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนรอบๆตัวก็จะมีโอกาสเสี่ยงตายมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอดมันก็ทำให้แบบเหมือนตัวละครมันโผล่ความรู้สึกที่มันดราม่าและกดดันไปตลอดเวลาก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เครียด แต่ว่าก็รู้สึกว่า ผมก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกคนเหมือนกันอะไรเพราะว่าด้วยซีนดราม่ามันเยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาได้ดีไหมแต่ว่า ก็สุดที่จะทำได้ในประสบการณ์เท่านี้แล้วล่ะ
แล้วเรื่องนี้ได้ร่วมงานกับกันอรรถพันธ์ด้วยยังไงเขาก็พูดถึงว่าเขาแบบเจ้าบทบาทเลยนะอะไรมาเขา
อ่าใช่ใช่
ได้หมดเลยเราได้แบบว่าเรียนรู้หรือว่าแบบว่าได้วิชาอะไรจากเขาเพิ่มไหม
ผมว่าคือพี่กันเขาเลยจุดที่แบบว่าเราจะวิเคราะห์ได้ว่าวิธีการคืออะไรคือเขาเข้ามาปุ๊บแล้วเขาได้เลยอ่ะมันก็เลยแบบ เหมือนกล้ามเนื้อร่างกายเขาจำไปหมดแล้ว
แบบพอนอกเซตเขาเป็นการอรรถพันธ์พอก้าวเข้าเซตเขากลายเป็นแบบตัวละครเลย
ใช่ มีความเป็นแบบนั้นก็คือ พูดเล่น เล่นกันตอนเข้าเซตซีนที่เครียดเล่น
พอ5 4 3 2
พอ5 4 3 2ปุ๊บเขาเครียดแต่ผมก็ยังเล่นอยู่เลย เออความมืออาชีพเขาก็อยู่ตรงนั้น
แล้วแบบมันมีได้เรียนรู้อะไรจากเขาเพิ่มเติม
เรียนรู้ มันเป็นใช่เรียนรู้อยู่แล้วแต่ว่ามันอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้มันเป็นความรู้สึก ที่เรารู้สึกว่า เนี่ยความรู้สึกเนี่ยคือ โสมเขาเรียกว่าอะไรสวมบทบาทไปแล้วความรู้สึกเนี้ยคืออารมณ์ที่จริงที่สุดเลยแล้วพอเราเห็นสิ่งที่มัน professional ใกล้ตัวครับก็ยอมรับว่า เราก็จะมีบางอันที่เราสังเกตแล้วลองมาทำแล้วมัน ได้พัฒนาขึ้นก็มีโดยที่เราไม่ต้องแบบไปสอบถามเขาเลย
เรียกว่าบทบาทครั้งนี้มันเป็นยากที่สุดตั้งแต่เราเคยได้รับบทบาทเลย
ยาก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 จริงๆเพราะว่ามันเป็นบทที่เล่นกับความรู้สึกเยอะ ด้วยความแบบตัวละครมันก็ ครอบครัวก็เสียชีวิตไปหมดแล้วก็พอมีแฟนก็เสียชีวิตอีก มีนางเอกมีเพื่อนอะไรก็เสี่ยง
ทุกคนก็ตายไปหมด
ใช่มันก็เลยมันเป็นเรื่องที่เล่นกับความรู้สึกมากกว่า
หรือว่าเรามีแบบบทบาทไหนที่เรายังอยากไปเล่นพอเราผ่าน
โอ้จริงๆแต่ว่าบทเนี้ยถ้าสุดท้ายออกมาทำได้ดีอะผมไม่ รู้สึกว่าเราไปได้หลายอย่างเหมือนกันนะเพราะว่ามันคือ เป็นบทที่แทบจะมืดดำที่สุดที่เราพอจะ รับบทได้แล้วอะไร มันก็เลยเก็บไปใส่ในแบบบทบาทต่อไปที่ฉากไหนมันต้องใช้ความมืดความแบบความดิ่งอะไรเงี้ยก็เอาไปใช้ได้
เรียกได้ว่าเราน่าจะได้รับชมประมาณกลางปี
น่าจะประมาณนั้นนะ ประมาณช่วงนั้นเลย
โอเคให้ดิวฝากผลงาน
ครับก็ฝากLeap Day ครับวันแก้ตายก็ใกล้จะ on แล้วครับแล้วก็ฝาก อะไรอีกดีก็ไม่รู้กัน ก็ฝากซีรีส์ของ GMMTV ตอนนี้แล้วกันนะก็ มีซีรีส์มากมายหลายรูปแบบก็อยากให้เข้าไปดูยังไงเปิดช่องนะ สนุกแน่นอนแล้วก็วันแก้ตายใกล้จะมาแล้วแต่มันจะเครียดหน่อยนะแต่ว่า ถ้าสดใสมันมากแล้วก็มาดูที่เครียดได้ ครับก็แล้วมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตกัน
ได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะฮะ